ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ ทำไมวันพระมันไวเหลือเกินนะครับ แป๊บเดียวนะครับ
30
นะครับ
ประธานในพิธีเดินทางมาถึง
หลังจากกลับจากศาสนกิจนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางไปนู่นนะครับ วัดใหม่สันติสุขนะครับ พักที่วัดใหม่สันติสุขแล้วก็ไปฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับ ดร.สุขุม โยมอุทัยวันนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนู่นนะครับ วัดแก่งหลวงนะครับ เด้อนะครับ จากนั้นก็มาฉลองศรัทธานะครับ ญาติโยมที่สุพรรณบุรีนะครับ บ้านโป่งข่านะครับ บ้านโป่งข่า อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กว่าจะมาถึงวัดเมื่อวานนี้นะครับ นี่เกือบ 2 ทุ่มนะครับ ทิดยันยงนี่นะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับนี่
พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 10 รูป สวดพระพุทธมนต์ ทอดผ้าไตรบังสุกุล ถวาย
ไม่รู้กล้องเป็นยังไงนะครับ ภาพมัวเหลือเกินนะครับเนี่ย
ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์
คุณหนูนะครับ นี่หนูน้อยนะครับ
รับประทานอาหาร ก็เป็นเสร็จพิธีในช่วงสายก่อนเพลที่วัดบ่อเสน่ห์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้รวมน้ำจิตน้ำใจแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้นะ บุคคลหาได้ยากนะ สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือบุพการี คือผู้กระทำคุณก่อน ผู้กระทำคุณก่อนเนี่ยท่านอธิบายไว้ว่าท่านได้ทำอุปการะ ท่านได้เลี้ยงเรามา ท่านได้ให้คำแนะนำ พร่ำสอน ชี้ช่องบอกทาง ว่ากล่าวตักเตือน ชี้ขุมทรัพย์ให้ ได้ทำประโยชน์ไว้แก่เรา
คุณพ่อสมจิต ศรีละไกรนะครับนี่
มีอยู่
เรียกแต่พ่อใหญ่วิงนะครับ ชื่อเล่นนะครับ
จำพวกสี่บุคคล สูงสุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้กระทำคุณแก่พุทธ
ไปถ่ายบอยชนิ่งต่อในเด้อ
บริษัท พระองค์ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ในเมื่อพระองค์ตรัสรู้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ก็อาศัยพระมหากรุณาธิคุณประกาศ
ญาติโยมญาติธรรมนะครับ จากวัดวังหินนะครับ พิษณุโลกนู่นนะครับนี่ มาร่วมปฏิบัติธรรมนะทุกๆ ปีนะครับ ญาติธรรมของพระอาจารย์ดร.สุนันท์ สุมังคโลนะครับ
ผู้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพุทธองค์ ย่อมไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว ไม่ตกไปสู่อบายภูมิ ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรม ไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว ธัมโม สุจิณโณ สุขมาวหาติ ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ เอสานิสังโส ธัมเม สุจิณเณ นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว นะ ทุคติง คัจฉติ ธัมมจารี ผู้ประพฤติธรรมโดยปกติ ย่อมไม่ไปสู่ทุคติอย่างแน่นอน ในเมื่อพระองค์ประกาศเผยแผ่บวรพุทธศาสนา หมู่ชนที่ได้ฟังคำสั่งสอนของพุทธองค์เกิดศรัทธาเลื่อมใส ได้ประพฤติปฏิบัติตามพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ตามที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอน นี่ชื่อว่าพุทธเจ้าเป็นบุพการีชน คือผู้ที่กระทำคุณไว้ก่อน นอกจากนั้นก็นะ พ่อแม่ของเรานั้นก็ชื่อว่าเป็นบุพการี คือผู้กระทำคุณก่อนได้เมตตานะ เลี้ยงดูนะ ลูกๆ ตั้งแต่อยู่ในท้องจนเจริญเติบโตตามลำดับนะ จนสามารถนะ พึ่งพาอาศัยตนได้ เมตตาอบรมแนะนำสั่งสอนทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าให้ชีวิตแก่ลูกๆ ชื่อว่าเป็นบุพการีชน นอกจากนั้น ครูบาอาจารย์ ก็ชื่อว่าเป็นบุพการีชน คือผู้กระทำคุณก่อน ได้ฝึกหัดกิริยามารยาท ฝึกสอนให้อ่านออกเขียนได้ ให้มีศิลปวิทยา ในการประกอบสัมมาชีพ ด้วยความสุจริต สามารถตั้งตนอยู่ในคุณธรรมอันสมควรได้ อาศัยครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม ชื่อว่าเป็นบุพการีชนของศิษย์ นอกจากนั้นก็พระราชา มหากษัตริย์ที่เราเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินนะ ทุกผืนแผ่นดินนะ ในประเทศของเรา
พระอุปัฏฐากนะครับเนี่ย
อาศัยพระราชามหากษัตริย์พระองค์ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรมนะ ปกป้องคุ้มครองเสียสละนะ